พี่น้องอสมครับรีบส่งรายงานนะครับค่าป่วยการ จะส่งอนุมัติเบิกแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่รักและเคารพครับพี่น้องครับ วันนี้ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วนะครับ ค่าป่วยการเดือนมิถุนายนจะเข้าบัญชีพี่น้องในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าพี่น้องจะต้องส่งรายงานก่อนนะครับ มีการเข้าประชุมมีการปฏิบัติหน้าที่เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่วัน แล้วก็รีบจะส่งรายงานนะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานกระดาษหรือว่าเป็นรายงานทางแอปพลิเคชัน Smart อสม พี่น้องก็สามารถดำเนินการและรีบจัดส่งได้เลยนะครับวันนี้หมอชาติแวะเข้าไปดูที่กรมบัญชีกลาง เว็บกรมบัญชีกลางนะครับ ก็เห็นแล้วว่ากรมบัญชีกลาง แจ้งรายชื่อแล้วนะครับเตรียมให้ทางพื้นที่ก็คือรพสตอนุมัติ ชื่ออสมนะครับส่งเป็นไปตามขั้นตอนตามลำดับลำดับไปนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อแล้วก็ บอกพี่น้องอสมด้วยถ้าใครยังไม่รีบ ทำรายงานยังไม่ส่งรายงานรีบดำเนินการโดยด่วนนะครับเพราะว่า ค่าป่วยการอสม จะดำเนินการโอนแล้วและ เดือนกรกฎาคมนี้นะครับค่าป่วยการโอนไวนะครับโอนไวจริงๆครับ ซึ่งวันหยุดราชการเยอะดังนั้นค่าป่วยการจึงจะโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมในวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ดังนั้นรีบดำเนินการอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ บางแห่งบางที่ก็จัดส่งแล้วนะครับบางแห่งก็กำลังดำเนินการแต่บางแห่งอาจจะติดภารกิจอยู่ ดังนั้นหมอชาติก็กลัวพี่น้องจะลืม จึงทำคลิปมาแจ้งพี่น้องนะครับแล้วก็มาบอกเตือนฝากเตือนกันนะครับรีบส่งรายงานค่าป่วยการจะโอนแล้วนะครับ ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาตินะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ